สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา3คนอีกแล้วเช่นเดิมกับรายการ รู้อย่างเงี้ยรวยไปนานแล้ว กับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เราจะมาพูดถึงเรื่อง ทำยังไงให้เราเกษียณได้ไวขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่รวยให้เร็วเกษียณให้ไวอะไรเงี้ยนะครับเป็นแนวนี้
สวัสดีครับเอสครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ยุคนี้โจทย์หลักๆคืออันนี้เป็น EP ที่3เป็นซีรีส์ที่3แล้วในเรื่องของซีรีส์นี้คือตอนแรกที่เราโจทย์ใหญ่ๆที่น้องอุ้ยให้พี่ไว้ว่าในเรื่องของเด็ก Gen Alpha เด็กยุคใหม่คนรุ่นใหม่น้องๆรุ่นใหม่ทำยังไงที่สามารถตั้งตัวได้ไวถูกไหมตอนแร
ใช่ ค่ะ ใช่
กเลยก็คือเรื่องของ การลงทุน ว่าเราสามารถ เอาเงินไปลงทุนได้ ถ้าเรามีแบบเฮ้ยเงินลงทุนอยู่แล้วเรามีแบบเฮ้ยมีที่บ้าน
อืม
support อยู่แล้ว อีกแบบนึงคือก็ทำงานจริงจังกับการทำงานใส่ใจกับการทำงานจะมีหลายๆคนที่บอกว่าอยู่ให้ถูกที่อยู่ให้ถูกงานอยู่ให้ถูกกับหลายๆอย่าง อาชีพหนึ่งอะ ถ้าเกิดเห็นจากหลายๆคนที่เขาตั้งตัวได้อาชีพหนึ่งที่ทำให้คนจากไม่มีพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่จากไม่มีแล้วมาเป็นมีก็คืออาชีพเซลล์ แต่เซลล์เนี่ยอาจจะต้องใช้ skill ที่ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นคุณเมย์ที่เป็นเจ้าของที่แบบที่มี content ดังเลยตอนนี้ที่แบบโหที่เขาปล่อยอะไรมีคนยืมเงินเขาไปเยอะหรือที่มีดารายืมทรัพย์สมบัติเขาไปเยอะอ่ะอันนั้นเขาก็เติบโตจากเซลล์เช่นเดียวกันฉะนั้น
ใช่ค่ะ
พี่ก็เติบโตมาจากเซลล์แต่เป็นเซลล์ด้านการลงทุนเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับเซลล์แต่ละเซลล์แบบไหน อ่ะแล้วเราก็ทำงานให้ถูกที่ถูกงานแล้วเราก็จริงจังกับมันเราหา insight อะไรกับมันเราหาว่ารอบที่แล้วก็บอกไปแล้วเฮ้ยเราหาความแตกต่าง เราต้องมีจุดเด่นในตัวเองเราต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามีจุดแข็งตรงไหนเราเอาจุดแข็งไปพัฒนาเพิ่มขึ้นไป ถ้าหลายๆคนเอาเวลาเท่ากันแต่ไปปิดแต่จุดอ่อน พี่ว่า ไม่ใช่แค่พี่ว่าหนังสือเขาก็เขียนไว้ว่ามันมีหนังสือเล่มนึงที่พี่อ่านเขาบอกว่าเสริมจุดแข็ง อย่างเดียวเน้นแค่จุดแข็งเรามีจุดแข็งมันเราก็เสริมลงไป เป็นแนวนั้นเป็นเกี่ยวกับการทำงานก็ให้ตั้งตัวได้พอตั้งตัวได้ก็กลับไปข้อแรกก็เอาเงินไปลงทุน สุดท้ายแล้ว คือเรื่องเก็บเงิน
ค่ะ
คือเรื่องเนี้ยมันมีคนทำได้จริงๆแต่มันอาจจะแบบ hardcore หน่อยๆสมมติว่า น้องอุ้ยลองคิดดูว่าอ่ะน้องอุ้ยแบบเป็นน้องอุ้ยกับเอสเนี่ยเป็นคนไทย
ใช่ค่ะ
ในปัจจุบันนี้ คิดว่าวันหนึ่งใช้เงินต่ำสุดเนี่ย ต่ำที่สุดเลยสักกี่บาทดีต้องใช้นะแต่ต้องใช้เรียกว่าต้องใช้เลยต่ำสุดสักกี่บาทดี
ถ้าแบบ ให้น้อยที่สุดเลยใช่ไหมคะก็
อ่ะน้อยสุด
300 บาท ถ้าแบบประหยัดสุดๆเลย300
อืม
บาทนี่น่าจะได้
ครับ อ่าเอสล่ะครับ
ประมาณ200-300 บาทได้ครับ
อืมโอเค นี่ครับพี่เพิ่งขึ้นหน้าจอให้ดูเลย สาวญี่ปุ่นสุดประหยัด ใช้เงินวันละ50
ค่ะ
บาท
เขากินอะไรพี่
เขา กินแบบหนึ่งคือ เขาไปดูเขาทำแบบเขาโคตรแบบซีเรียสมากๆเขา พี่บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ อาจจะเครียดกับตัวเองในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่มัน success จริงๆคือเขาบอกเลยว่า list เขามี list เลยว่าที่ญี่ปุ่นอาจจะเป็นระบบที่ดีหนึ่งคือ ซูเปอร์มาร์เก็ตไหนลดราคากี่โมง
อ๋อใช่ค่ะแบบ
อ่า
คนก็จะไปช่วงนั้นเยอะเคยไปอยู่
ถูก ถูกเพราะฉะนั้นเขา list ไว้เลยว่าเซ
เพราะมันลดเยอะจริงๆนะ
ใช่ อ่ะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ ลดทุกวันจันทร์6 โมงเย็นเขาก็ list ไว้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาเป็นคนที่ละเอียดกับเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นที่เราจะบอกว่าเราควรละเอียดหรือเราควรเป๊ะกับเรื่องที่ควรเป็น เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยเราหามาค่อนข้างซีเรียสเราควรต้องแบบเฮ้ย จริงจังกับมันโอเค list ไว้ว่าวิลล่าสมมติเป็นวิลล่าลดสินค้าทุกวันที่15ของเดือนตอนหลัง6 โมงเย็นเขาก็โน้ตไว้ อย่างเช่นอีกอันหนึ่งคือมีวันหนึ่งพี่เองนะเดินเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็ไปเดินดองกี้ตรงศาลาแดงเล่นๆ สิ่งหนึ่งที่เจอคือ
อ๋อ
ไข่ไก่ใกล้หมดอายุอีก2วัน10ใบไข่ไก่10ใบอีก2วันมั้งจะหมดอายุและ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็น expire เนาะมันเป็นคำว่า best before อือหือ
ใช่
งั้นจริงๆหลังจากนั้นมันยังพอทานได้อยู่นะครับแต่มันจะแบบไม่ใช่ถึงขั้นดีแล้ว งั้นพี่ก็ลองไปซื้อมา10ใบพี่ก็กินไข่วันละ5ปกติพี่ก็กินไข่วันละ4ใบอยู่แล้วอะไรเงี้ยไข่ลวกเนาะแบบเฮ้ยมันก็ถูกจริงว่ะ แบบก็เลยซื้อมาก็แบบ ก็ happy ดีก็สนุกดีงั้นถ้าเกิดเป็นประเทศที่มันมีระบบเขาก็จะแบบเฮ้ย จดไว้ list ไว้ว่าประเทศนี้มันอะไรยังไง ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ลดของวันไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2คือเขาทานแต่ของที่อาจจะ ไม่ได้มีประโยชน์เรียกว่าอะไรไม่ได้มีความอร่อยมากไม่ได้มีความบันเทิงทางใจมากเช่นทานแต่ไข่ลวกทานแต่ไข่ต้มกินแต่ขนมปัง
คือกินของเบสิกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ใช่ใช่ไข่ดาวทำไข่ลวกกินง่ายๆอือฮึ
อืม
แล้วไปทำงานก็เดินไปทำงานปั่นจักรยานไปประเทศญี่ปุ่นอาจจะแบบปั่นจักรยานได้ไงอากาศเย็นๆประเทศไทยปั่นจักรยานก็อาจจะร้อน
ใช่
<chuckles> อืม
เอออันตรายด้วยพี่
ประมาณนี้ ใช่ อันตรายด้วยถูกต้องอย่างที่น้องอุ้ยพูดเลย อาจจะไม่มีชีวิตรอดต่อไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับประเทศไทย
<chuckles>
อืม อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่เขาใช้เงินวันละ50 บาท เขาไม่ได้ทำแค่วันสองวันนะ
สุดยอดมาก เขาทำกี่ปีเนี่ยดูท่าทางน่าจะหลายปี
16 ปี 16 ปี
โอ้ย
โอ้
อืม
สุดยอด
16 ปี
50 บาท16ปีนี่เขาใช้เท่าไหร่เนี่ยเขาใช้ไปเท่าไหร่เองอะ
เออแต่รู้ไหมว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาได้คืออะไร เขามีบ้านอยู่3หลังที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วเขาก็ทำเป็นปล่อยเช่าแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ทำเป็น recurring อะก็แบบเอาเงินมาลงทุนต่อหลังแรกก็ไปลงทุนไปหลังที่2หลังที่3เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเขาก็ทำการ
อืม
retirement ของเขาได้จริงๆ
อา
เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าเฮ้ยเคสแบบเนี้ยมันก็มีนะแต่มันต้องแบบมีวินัยกับตัวเองมาก เก็บเงินก็ต้องแบบ
ใช่ ต้องอดทนเนาะ
ภาษีสังคมเนี่ยไปกินข้าวกับเพื่อนหรือไป hang out ไปปาร์ตี้ไปใดๆค่อนข้างยาก
ไม่ได้เลย
สมมุติเนี่ยเริ่ม22 40อ่ะ16ปีก็บวกลบนิดหน่อยก็40แล้วกันหลังจาก40ไปคุณก็จะมีชีวิตที่แบบอิสระทางการเงินแล้วเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ถ้าเกิดเรามองกันว่าอายุ40ทุกวันนี้ค่าเฉลี่ยก็ประมาณ80แล้วกันนะคิดง่ายๆ แปลว่าเราทำแบบนี้อีก16ปีแต่เราจะสบาย40ปี แต่เราจะถึงวันนั้นหรือเปล่า ก็ต้องคิดแบบนี้ด้วยเฮ้ยเราจะถึงวันที่อายุ40ไหมอะไรเงี้ยเพิ่มเติมไปถ้าเกิดเรากินแต่ของที่ไม่มีประโยชน์หรือของที่แบบเฮ้ย
เออ หรือแบบ เป็นอาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูป
ไม่มีความสุข ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เอามาแชร์ให้ฟังเฉยๆว่าเฮ้ยมันทำได้แล้วเขาก็เอาเงินไปลงทุนต่อเอาเงินไปทำในเรื่องของเนี่ยจริงๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนเหมือนกันซื้อ asset เพิ่มซื้ออสังหาเพิ่มเอาอสังหามาปล่อยเช่าพอปล่อยเช่าปุ๊บได้ค่าเช่าได้เป็น passive พอถึงจุดๆหนึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้ก็มีบ้านอยู่3หลังปล่อยเป็น passive ไปอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน
ค่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้โฮมันอาจจะสุดไปเลยพี่แล้วมันมีวิธีที่พี่เดียว่าแบบน่าจะดีกว่านี้ไหมคะ
จริงๆแล้วถามว่าวิธีหนึ่งอ่ะคนรวยโดยทั่วไปอ่ะเขาไม่ค่อยประหยัด
อืมเขาก็ใช้ดูแบบใช้เยอะนะ
แต่สิ่งหนึ่งคือเขาจะหาทางเพิ่มรายได้ คืออย่างที่บอกมันก็จะกลับมาข้อที่2ว่าเราจะเพิ่มรายได้จากจุดไหนดูจุดแข็ง หรือไปเพิ่มจุดไหนที่มันสามารถทำให้เราแบบเติบโตมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือทำให้เราสามารถยกระดับตัวเองขึ้นได้เช่น บางครั้งการไปเรียน take course บางอย่าง มันก็จะมีประโยชน์ กว่าที่ไม่ไปเรียน
ทำให้เราเหมือนแบบเอาไปต่อยอดอะไรได้เพิ่มอีก
นึกออกไหม ใช่ ได้ความรู้ได้ connection สิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่คิดว่าเรื่องของ connection ความรู้เนี่ยเราหาใน AI ต่างๆหาใน ChatGPT หาใน Claude หาในใดๆมันมีเยอะอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเลยคือเรื่องของ connection เรื่องของ การรู้จักคนอื่นๆการเข้าหาคนอันนี้พี่ว่ามัน รู้ว่าคนคนนี้มีประโยชน์กับเราจุดไหน แล้วเราจะ
อือฮึ
ไปในเวไหนกับเขา มันแล้วอาจจะใช้เรื่องของคำว่า give and take เราให้อะไรเขาเขาจะให้อะไรเราเป็นลักษณะเรื่องของคำว่า win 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 situation อันนี้พี่ว่ามัน work ที่สุดแล้ว แล้วหลักสุดท้ายเลยคือหลายๆครั้งพี่ก็ทำหรือทุกคนก็จะพูดมาคือบางครั้ง หรือถ้าเกิดเราเป็นผู้ให้ก่อน ในหลายๆอย่างเดี๋ยวมันก็จะกลับมาดีมากๆมากๆมากๆประมาณนั้นถ้าเกิดเป็นพี่เสริมคือไม่ต้องไปเคร่งเครียดเหมือนสาวผู้หญิงท่านนั้นก็ได้ไม่ผิดใครทำได้ไม่ผิดเลยไม่ผิด ไม่ได้จัดว่าเฮ้ยวิธีนี้ผิด
ใช่
ทำได้ดีแต่มันก็จะมีวิธีที่เพิ่มรายได้ up skill ตัวเองเพิ่มรายได้และชีวิตจะมีความสุข แต่จริงๆแล้วคนนั้นเขาอาจจะมีความสุขในรูปแบบของเขาก็ได้
เขาอาจจะชอบก็ได้เราก็ไม่รู้
ถูก เขาอาจจะไม่ชอบเข้าสังคม ก็ได้ โอเคไหมแต่วิธีของเขาคือ
อืม
success แล้วจริงๆประมาณนี้
อืม
เคยมีคนสอนพี่ว่า บางครั้งอ่ะ เก่งไม่เก่งอ่ะ ไม่รู้วัดกันยังไง
วัดยากนะ
วัดยากสุดท้ายแล้ววัดกันวิธีเดียว
ยังไงครับ
ทำเงิน
อา
คนเก่งไม่เก่งวัดที่เดียวเลยคือคนนั้นอ่ะทำเงินได้หรือเปล่า แนวทางเนี้ยทำเงินได้หรือเปล่า ถ้าทำเงินได้แปลว่าเก่ง และยิ่งถ้าเกิดทำเงินแล้วถูกกฎหมายยิ่งโคตรเก่ง
อืม
โอเคไหม ประมาณนั้นหรือทำเงินได้เป็นประโยชน์ต่อสังคมก็ triple เก่ง
อืม
ประมาณนั้นเช่นสมมติอย่างระบบ ตอนเนี้ยพี่ก็พูดได้ว่าตอนเนี้ยที่พี่ fill ที่สุดละ fulfill ที่สุดละตอนนี้คือระบบที่พี่กำลังจะให้ลูกค้าใช้งานในอนาคต
ค่ะ
ที่มันสามารถทำกำไรได้จริงๆแล้วมันไม่มีความเสี่ยงเรื่องอื่นเรื่อง
อา
capital แบบเฮ้ยเงินลงทุนไซส์ห้ามเกินเท่านั้นเท่านี้หรือไอตัว cap size คือสมมติเป็นหมื่นล้านโตไปเป็นหมื่นล้านโตไปเป็นแสนล้าน เราจะแบบเฮ้ยเปิดปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนเนี้ย ไอโมเดลเนี้ยเดี๋ยวสักพักจะได้ใช้เพราะตอนนี้พี่ใช้เงินตัวเองในการ test อยู่
ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างดี
อืม
ประมาณนี้เดี๋ยวจะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งสัก พฤษภามิถุนาเดี๋ยวจะมาแชร์ในรายการว่าผ่านไปสัก3เดือน6เดือนแล้วเนี่ย ในช่วงตลาดเป็นแบบเนี้ยผลตอบแทนมันเป็นยังไง
อืม
โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นพอสิ่งที่เราทำแบบเนี้ย หนึ่งคือเราทำแล้วเฮ้ยมันทำเงินให้เราจริงสองเรา give ให้คนอื่น
เราให้แบบลูกค้าคนอื่นได้ใช้ด้วย
ถูกถามว่ามันจะมีคำพูดหนึ่งที่พี่ไม่ชอบที่สุดเลย ถ้ามันดี ทำไมเดียถึงเอามาให้คนอื่น
อ๋อไม่เก็บเอาไว้ใช้เอง
ข้อแรกเลยคือ ความคิดเนี้ย mindset เนี้ยเห็นแก่ตัวแล้ว
เหมือนเก็บไว้คนเดียวเลย
ถูกสองแปลว่าคุณอ่ะ อาจจะไม่ใช่เป็นวิธีที่มันดี มันอาจจะเป็นวิธีที่เป็นแบบ วิธีที่แบบ
ผิดกฎหมายหรือแบบ
คน อื่นเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เป็นทริคเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆอาจจะแคปเงินได้สักระดับหนึ่ง สมมติอาจจะทนต่อเงินสักพันล้านร้อยล้าน
อืม
แต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบสเกลเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติของพี่วิธีของพี่เนี่ยมันสามารถสเกลได้เป็นหมื่นล้านเลยเป็นแสนล้านก็ทำได้ คนทั้งประเทศมาทำแบบแต่แบบเนี้ยก็ทำได้
อา
และสิ่งพอถ้าเกิดคนทั้งประเทศมาทำแบบเนี้ยสิ่งที่เราจะได้คืออะไร เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากคนอื่นๆที่เขา ไม่ได้เป็นเงินของเรา มันจะกลายเป็นเหมือนกับพี่มี active แล้วก็พี่มี passive ด้วย มันก็จะเบิ้ลทวีคูณไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นทำให้เราโตเร็วขึ้น ประมาณนั้น เพราะฉะนั้น
ค่ะ
พี่ถึงบอกว่าสำหรับพี่เองอ่ะพี่ก็ใช้วิธีนี้เสมอก็มีคนเคยสอนพี่มาพี่ก็จะจำพี่เป็นคนที่แบบใครสอนอะไรพี่จะมีติ๊งเว็บ อันเนี้ยผ่านไม่ผ่านเฮ้ยอันเนี้ยใช่ชอบเก็บมาใช้ พี่เป็นคนที่เหมือนกับ เฮ้ยคนมีคนหนึ่งมีพี่จะบอกหลายๆคนก็จะบอกพี่ ระหว่างแต่ก่อนอาจจะบอกว่ามีคำว่าน้ำเต็มแก้วกับน้ำแก้วเปล่า ถูกไหม เขาบอกว่าการเป็นน้ำเต็มแก้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ อืมเหมือนมันเติมอะไรไม่ได้แล้ว
คนทำให้ ถูกเป็นแก้วเปล่า ให้คนอื่นพร้อมเติมจริงๆในหนังสือเล่มนั้นก็บอกว่าไม่ดีเช่นเดียวกัน
อืม
จริงๆแล้วสิ่งที่ดีคืออะไร คือมีน้ำในแก้วอยู่ในระดับหนึ่งที่พอไปแชร์ลิงอะไรกับใครได้
อะฮะ
ไม่ใช่จะไปรับอย่างเดียวเลยสมมติน้องอุ้ย อันนี้ พี่เดียมีแต่ถาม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  น้องอุ้ยถามแล้วพี่เดียคิดว่าไง พี่ก็กักไงไม่รู้สิครับ หรือแบบน้องอุ้ยคิดว่าไง
ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้องเป็นน้ำประมาณครึ่งแก้วที่พอไปแชร์กับใครได้บ้างแล้วก็เติมของใหม่เข้ามา
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นพี่ก็แบบเวลาใครสอนอะไรพี่ก็จะ รับทุกอัน พี่เป็นคนที่แบบกล้าพูดว่าพี่เป็นคนที่ฟังทุกอัน
อืม
แล้วก็มีติ้งแว็บเฮ้ยอันนี้ชอบ ขนาดไปเรียนรด.มีอยู่คำนึงขนาดเหนื่อยๆนะ ครูฝึกพูดมาคำนึงพี่ยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลย พี่ก็ชอบที่สุดแล้วก็ยึดมั่นคำนี้เป็นเรียกว่า ยึดถือเป็นจิตใจข้อแรกเลย ความอดทนที่เกินทน จะสอนคนให้ทนทาน
อืม
แล้วพี่ชอบแบบงั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นพี่แบบโอเคอดทนแล้วมันจะสอนเราไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ทำให้เราเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งพวกนี้แหละก็มาหลอมรวมว่าโอเคเราสามารถเก็บเงินแล้วสามารถทำให้เราเกษียณไวได้แต่มันก็มีวิธีอื่นที่เราสามารถหารายได้เพิ่มการหารายได้เพิ่มตะเกียบเราก็พูดไปแล้วแล้วก็มีตอนอื่นๆที่เคยบอกไปว่าเราจะหารายได้เพิ่มจากอะไรบ้าง
ใช่แต่ว่ายุคนี้ก็มีแบบช่องทางเยอะมากแล้วก็ง่ายกว่าแบบแต่ก่อนมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ทุกวันนี้ แต่ก่อนไม่มีสื่อทุกคนต้องแบบใช้โทรทัศน์ใช้ทีวีถูกไหมทุกวันนี้ทุกคนเหมือนมีคำว่าสื่อในมือ ใช้ทำคอนเทนต์ได้ ทำเป็น TikToker ได้ขายของได้
ใช่
พี่ไปเจออันนึง ขายสวยยังได้เลย ขายแบบคล้ายๆสมัยก่อนไม่รู้อุ้ยเกิดทันไหมไอ้1900อ่ะไอ้ระบบที่แบบโทรหาแบบคนคุย1900จำได้ไหมระบบ1900 1900
อ๋อจำได้ที่แบบมันจะมีดูดวงมีอะไรแบบนั้น
ใช่ ก็สมมติแต่ก่อนเราเหงาไม่รู้ S ทันหรือเปล่าตอนนั้นเกิดมาทันไหมได้ใช้เอสก็รุ่นเดียวกับพี่ไม่รู้ว่าได้ใช้หรือเปล่าไอ้1900ที่มันมีอยู่ระบบนึงใครเหงาโทรไป1900จะไปดูดวงก็ได้จะไปทำอะไรก็ได้
ทันอยู่
ทันไหม นาทีละ6 บาทว่าไป
ทันครับ
ทุกวันเนี้ย
คือไม่เคยโทรเพราะว่านาทีมันแพง
ใช่พี่ก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งเลยคือทุกวันนี้มันมีคำว่า TikToker มาพูดออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วก็ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คนส่งสปอนมาเป็นแบบตุ๊กตาเป็นอะไรเงี้ยที่มันเป็นเหมือนกับใน TikTok อ่ะ
อา
ได้เดือนนึงเป็นหลายหมื่นหลายแสนก็มี
ส่งสปอนมาหมายความว่าแบบส่งของมาเหรอคะ
ส่งของหมายความว่าของที่เป็นแบบของดิจิตอลอ่ะส่งแบบพวก
อ๋อ
ดอกไม้ส่งอะไรเงี้ยที่มันจะมีเป็นว่าเป็นกี่เครดิตกี่อะไรเงี้ยว่าไป
อืม
หรือบางคนส่งเป็นแบบ อวกาศมาเลยเงี้ยก็มีเป็นแบบโอ้อันนั้นยิ่งใหญ่หลายพันหลายหมื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่เป็นคนแบบมีสายเปย์อะไรเงี้ยแบบมานั่งหรือบางคนแบบขายของเหมือนพิมพิพายอย่างนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
ขายของออนไลน์ยุคนี้ แค่อยากจะบอกว่า คิดจะทำอ่ะมันทำได้หมด ใครบอกว่าโอ้เงินหายากอันนั้นแปลว่าเราอ่ะไม่ได้คิดจะทำอะไร
จริงค่ะ
ประมาณนั้นมากกว่านะครับงั้นก็เป็นตัวอย่างของตอนนี้ว่าโอเคมีชาวญี่ปุ่นสามารถแบบ บังคับตัวเอง control ตัวเองในการเก็บเงินได้แล้วแล้วเราก็มาดูวิธีอื่นๆที่มันแบบเฮ้ยให้มัน flexible กับเราให้มันแบบ
ใช่
ชิลๆไม่รู้ว่าน้องๆเจนนี้จะเหมาะไหมบางคนแบบอยากรวยไวบางคนแบบให้มีใช้ไปวันๆก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็ เลือกเอาว่าอยากไปเป็นแบบไหนประมาณนี้ครับ
ค่ะ
โอเคน้องเอสน้องอุ้ยมีอะไรแชร์ไหมครับ
ตอนนี้ก็คิดว่าถ้าใครแบบมีไอเดียอะไรที่แบบน่าสนใจอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะหรือว่าถ้าแบบ
อืม
ใคร แบบเรื่องของอื่นๆอย่างเช่นเรื่องระบบที่พี่เดียทำอยู่ตอนนี้ก็คือกำลัง test อยู่ที่ว่าจะช่วยทำให้เราแบบได้ค่าคอมมิชชั่นคือเหมือนกับ ได้เป็น passive income ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวอาจจะติดตามชมกันในตอนหน้าค่ะ
ใช่ครับ อ่าโอเค
ครับใครสนใจนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเราจะได้ดู feedback กันว่าเอ๊ะมันมีคนสนใจเยอะมากน้อยขนาดไหนอ่า
อืม
เดี๋ยวเราจะไปคอมเมนต์เราจะทักหาทันทีครับ
โอเคได้ครับอ่ะงั้นประมาณนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ